ครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการการ์ดไฟท์ใกล้เสียกันนะครับ
เย้
โอเคฮะสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับทางฝั่งซ้ายเนาะเป็นอะไรเอ่ย
เป็น Dark State ครับผม
อ่าโอเคครับผมแล้วฝั่งขวาเป็นอะไรครับ
เป็น Dragon Empire ครับผม
โอเคโอเคทางนั้นก็เชิญเริ่มสับกองได้เลยครับผม
อ่า โอเคป่ะ
สับกองกันเนาะ
อ่าสับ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 
สับสับงี้ป่ะ
เออ
มุกเขียงตายเลย
เออบุ๊ก กูหากินกับบุ๊กนี่จนตายอะ
โอเคไล่ไล่ไล่ผมเนาะโอเค
โอเค มามาเออ
นึกว่าจะหา
ไอโลเนาะอืม
อืม
โอเคมา
ดียี่สิบไปครับปุ๊บ
ไอ้ว้า เอ้ยหลบไปแล้วเออนู่นแล้วนู่นแล้ว
ตกไปนู่นได้เท่าไหร่
สิบเจ็ด
เอ้ย
ได้สิบห้าว่ะ
นี่สิบเจ็ดสิบเจ็ดแชท
สิบห้าสิบห้าสิบห้า
เอ้ยมาคนเริ่มก่อนเริ่ม
โอเค
เอ้ยเริ่มก่อนเลย
ก่อน โอเค
มาจบห้าไป
ครับจัวปุ๊บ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 
อือหือ
จัวห้าอื
เปลี่ยนสามเลย
ม เปลี่ยนหนึ่งพอ จัวปุ๊บอ่าใช้ได้ใช้ได้
อืม ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ครับจุ๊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 บไอ
นาน
นั่นการมีชีวิตหรือเปล่า
เงื้อ
เฮ้ย
การหลอกวิญญาณหลอน
การหลอกมันหลอนหรือผีหลอกผีดาวเคหลอก
จะโอเคตัวอะไร ผีกระบัว โอเคมาครับ
มามามา
แต่แล้ว
สำหรับเดอะบันการ์ดครับผมเป็นสันไลท์เอ็กครับผม
ก็ Uncanny Burning ครับ
เฮ้ยพลังบังเอปะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวก็รู้
เฮ้ย
เทิร์นจั่ว ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบทิ้งเป็น Selfish Engraver แล้ว ride เป็น Diabolon แบสตีฟ
โอ้ ผมว่าอะไรๆนี่ไม่ใช่ละ
skill ของ Steve ครับผมขยับ Burning ออกมาจากนั้น soul charge หนึ่งใบชาร์จเป็น Engrave แล้วจบ
เอ้ยบูทปะเนี่ย
เฮ้ยบูหรือเปล่า
เฮ้ย boost boost เชื่อ
เออฮ่าฮ่าโอ
เออ
เชื่อเชื่อเชื่อดิ
เค
เออเชื่อ
เชื่อดิ boost
กูว่ากูไม่เชื่อว่ะไอ้เหี้ย อ่ะทิ้งดอกาดหนึ่งครับไลท์ลีโน่ครับผม skill ของสไลด์เอ็กตัวหนึ่งใบเมื่อเริ่มหลัง
อ่าฮะครับ
แล้วก็อ่ะแปดพันก็บอกแล้วก็ skill ของลีโน่ถ้าเกิดมันตีมันจะบวกอีกสองพันจะเป็นหนึ่งหมื่นที่มันกัน
งั้นไม่ป้องกันครับเข้าเลย
โอเคแล้วเช็ค critical trigger อ่าไปมาตะโมแล้ว
เอ้ย
ออให้ลีโน่
สอง damage first check ทำจาเรตร้อย second check Engrave
มีเอ็นเกมไปสองใบแล้วผ่านเลย
สามแล้ว
สามสามสามเออสามสาม
เรา turn จั่ว
อ๋อไม่ไม่มีหลุมอยู่ไอ้
จะหมดกองแล้วทิ้งมือหนึ่งครับผม ได้ครับ Anchor Richard skill ของ Richard เอา rear หนึ่งใบเข้า soul จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเค
call ครับผมเป็น Crimson Expeller
อืม
จากนั้น Expeller โจมตี vanguard skill ของ Expeller ถ้ามันโจมตี vanguard soul charge หนึ่งใบ
โอเคโอ้โซชาร์คลีไปแล้ว อ่ะกลับห้าพัน
ไป Richard โจมตี vanguard
อ่าเข้าอะไรมาเนี่ย
drive check ไม่มีครับเป็นอันสุดา
นี่ เราไม่ใช้ก็ผมคิวซิกเกอร์ผมมาทำไมวะ
นั่นสิจะจบ turn เลย
เออ เข้าเทิร์นจั่ว โอ้มาอย่างนี้อ่ะทิ้งคีวานิลาไปแล้วก็ไลท์เลยู skill ของลีโน่ถ้าเกิดมันถูกเลยูไลท์ทับ search ทริกสตาร์จากในกองหนึ่งใบแล้วผมเราสามารถโดดลงมาได้ call ทริกสตาร์ลงมา
เอ้ยมาอีกแล้วศึกษา
มาแล้วคู่หู
อืม
ไป โอเค จากนั้นครับผมโอเวอร์เดสครับผมเป็นบริน่าอารุก skill ของอารุกหนึ่ง counter blast ครับผมจั่วการ์ดสองใบ แล้วก็ตัวเองจะหมดห้าพัน
โอเค
โอเค แล้วก็วิ่งเลย เป็น หมื่นครับผมแต่ว่า skill ของเรยูจะบวกอีกสองพันถ้าเกิดมันตีจะเป็นหมื่นสองที่ vanguard
หมื่นสองงั้นป้องกันด้วยมานิกันเป็นสองหมื่นห้าไม่เข้าต้อง over trigger เท่านั้น
ห้า over เท่านั้น
ใช่
เช็ค สเปเดียอ่ายังไม่เข้า โอเค เป็น อืม อ่ะหมื่นห้าที่ vanguard
ไม่ป้องกันครับ damage check Brainwash Swallower
โอเคผ่านเลย
โอเคครับเข้า turn stand and draw โอเค ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ อืม นี่เลย ทิ้งพีใจ
เฮ้ยทิ้งพีจีราชิกาป้องกัน
ไปครับผมจักรพรรดิมังกรนรกปีศาจฟาบนิว
เฮ้ย เฮ้ย
skill ของฟาบนิวครับผมเมื่อเริ่มต้น main phase พี่เลือก retire rear guard หนึ่งใบแต่มีแค่ใบเดียว
อืม ไปมีแค่ไม่เดียวอะไร
โอเค
อารุสตัวน้อย
จากนั้นขออนุญาตนับ soul ก่อนก่อนจะกด skill ถัดไป
โอเค
ตอนนี้ soul เกรดรวมกันเท่ากับ ห้า เพราะฉะนั้น อืม skill ของฟับนิวครับ เอาเป็น ทางด้านของทำจาเรตเข้า soul
โอเค
เมื่อมี rear guard ถูก retire เอามือเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น call เป็น อันซูดากับเบนวอตสวอลเลอร์ skill ของสวอลเลอร์ลงมา soul charge อีกหนึ่งเป็น Expeller
อืม โอเค
จากนั้น vanguard ของผมเป็นเกรดสามแล้ว เพราะฉะนั้นสวอลเลอร์จะบอกให้อีกห้าพัน
โอเค
โอเค battle ครับ เอา Expeller โจมตี vanguard skill ของ Expeller เมื่อโจมตี soul charge หนึ่งใบ กุนกุนราม
อืม
แล้วก็สวอลเลอร์ข้างหลังบวกอีกห้าพัน Expeller โจมตีอยู่ที่หนึ่งหมื่นครับผม
ตรงไหนเนาะอืมผมมีแต่แบงค์ใหญ่อะสองพันห้าไป
เฮ้ย คนรวย คนรวย ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตนับ soul กันนะครับผม
ได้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 
อันนี้เกรดสี่เกรดห้า เกรดแปด
สิบสามเลยวะ
เกรดสิบเกรดสิบเอ็ดยังครับยังยัง
โอ้ยยัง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 อีกสองเกม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ครบแล้ว
เดี๋ยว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 ใกล้ๆเขาแล้ว
สวอลเลอร์ boost ฟาร์นิวโจมตี vanguard ครับผม
เท่าไหร่
โจมตีอยู่ที่ หมื่นสาม boost กับอีกแปดพันเป็นสองหมื่นหนึ่งและสวอลเลอร์เห็นการ soul charge สองครั้ง เพราะฉะนั้นจะเป็นสามหมื่นหนึ่งพันโจมตี vanguard
โอ้ แรงเกินไปโนกา
Twin Drive first check สวอลเลอร์ second check
อ่า
Expeller
โอเคเจ็บหนึ่งแล้วผมตามเช็ค heal trigger heal ไม่ได้ผมมาแล้วกัน
น่ะผ่านเถยเลยสุดาโจมตีไม่เข้า
เออ ตีไม่เข้าแล้วยืนหมื่นเดียวโอเค stand draw อืม ทิ้งวารีน่าแล้วโอเคไม่ได้กดละ
อุ้ย
ไร มังกรศักดิ์สิทธิ์วงแหวนสวรรค์เนวาน่าแล้วผม
อ่า
นี่เป็นสวรรค์เจอนรก
อุ้ย
โอเคกดไอ้นี่ไม่ได้เราก็ใส่ลงไปเดียว
อ้าว อ้าว
โอเค เอาแล้วไงดี
ยังไงพี่ยังไงยัง
มา skill ของเนวาน่าแล้วกันผมอ่าทิ้งเป็นอะไรดีวะ ทิ้งคียาโซไป
เฮ้ยละทิ้งการป้องกันเหมือนกันเลย
ใส่แล้วทิ้งการป้องกันแล้วก็โจมตีเลย call ทริกซ่าครับผม
เอ้ย
จากใน drop ได้แล้วก็ โอเวอร์เดสครับผมเป็นวารีนาบาริเอนเต้
โอ้ยวารีเอนเต้
ก็ call
เดี๋ยว มาเป็นตัวเลย
ใช่ ใช่มาเป็นตัวไม่งั้นไม่มีค่าให้ตี
เฮ้ยมาเป็นตัวเลย
มา หมื่นสามครับผมแล้วก็ skill ของเดวาน่า ตัวเองกับ unit ทั้งหมดที่มี keyword โอเดสมี keyword โอเดสนะไม่ใช่ที่ติดสถานะโอเดสอยู่โอเคจะบวกทั้งหมดหมื่นหนึ่งครับผม
อืม
แต่ว่าจะบวกแค่แถวหน้าก็จะเป็นสองหมื่นสามที่ vanguard มีสอง life
สองหมื่นสามว่าตีเหมือนโดนเพอเลยถ้างั้นก็สองหมื่นสามแรงเกินไปไม่ป้องกันครับผม
เฮ้ยพอเช็ค อารุฟเช็คก็เช็คเอสเปเดีย
โอเคครับ damage check front trigger แถวหน้าพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่น
โอ้ หมื่นหนึ่งเป็นสองสามเฮ้ยอยากตีเข้าอยู่ใบสองสามที่ vanguard
สามที่ vanguard ถ้างั้นก็ Expeller Intercept
เป็นสองแปดโอเค แล้วก็ค่านี้เนาะ ค่านี้จะมันจะ base อยู่ที่สิบแปดใช่สิบแปดเพราะว่ามัน skill มันจะบวกตามไส้ห้าพัน
โอเค
แล้วมันจะบวกตลอดจนจบ turn อีกฝ่ายด้วย
อืม
โอเคมันจะเป็นสิบแปดบวกไปนี่เป็นยี่สิบแปดแล้วถึงโจมตีใส่ vanguard แต่ว่าลุกไม่ได้เพราะว่า counter blast ไม่พอ
ไม่เป็นไรพี่ผม intercept ด้วยอันสุดาจากนั้น
เฮ้ย
skill ของอันสุดา ถ้า soul มีเจ็ด shield จะบวกห้าพันนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด soul เกินไปแล้ว
มันมันมันเกินแล้วล่ะ
โอเค เพราะฉะนั้น shield บวกห้าพันก็จะเป็นสามหมื่นสามครับผม
โอเคจบ turn
แล้วก็อันสุดาเมื่อถูก retire จากช่องกลางเอาเข้า soul แทน
โอ้
คราวนี้ก็ครบแล้ว
เนี่ยนี่โอ้ยไปครบแล้วเอ้ยผ่านเลย
เดินหน้าพี่โดนแน่เอา turn จั่ว จากนั้นผมไม่ไหลเพราะฟาร์มนิวมีได้แค่ใบเดียวในกองเท่านั้น
อ่า
แต่ว่าแลกมากับเมื่อเริ่มต้น main phase พี่เลือก retire rear guard มาหนึ่งใบ
เอาข้างที่มีไส้ไป
โอ้ยค่า retire ไส้ด้วย จากนั้นถ้า turn นี้ผมไม่เคย ride พลังเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหมื่นและได้รับ critical อีกหนึ่ง
โอ้
ก็โดได้เหมือนเพอเลย จากนั้น skill ของฟับนิว มี rear guard ถูก retire ใน turn นี้เอาเข้า soul เลือก auto และจั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเค แต่สปอยเลอร์ไม่ได้บอกนะเพราะเป็นไม่ใช่ soul charge
ใช่ครับมันไม่ใช่การ soul charge มันคือการเอามือเข้า soul แต่อันนี้ใช่
เอ้ยมาโซนแล้ว
คอ skill ของโซเลอร์ครับ soul charge
เออ
จากนั้นเป็นเกรดสามเพราะฉะนั้น van เป็นเกรดสามโซเลอร์คนนี้บอกห้าพันทั้งคู่
โอเค
ขอหยิบเต๋าก่อนกันเลยหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง โอเคครับ จากนั้น call Crimson Expeller จากนั้นผมขออนุญาตนับเกรดก่อนเพื่อความชัวร์ในการเล่น เกรดสาม ห้า เก้า สิบเอ็ด
มันครบแล้ว
สิบอันหนึ่งนะสิบเอ็ดสิบ สาม
สาม
สิบห้า สิบเจ็ดเกรดเท่ากับสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเรากด skill ง่ายๆแล้ว skill ของ Expeller ใน soul ครับผมหนึ่ง Counter Blast ถ้ามันอยู่ใน soul ถอดตัวมันลง drop zone soul charge หนึ่งใบ จากนั้น
อ่า
vanguard พลังเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหมื่นปั๊บนิวก็จะบวกอีกหมื่น
โอเค
แล้วก็สวอลเลอร์สองตัว ที่เห็นการ soul charge จาก skill ของ Expeller ก็จะได้อีกคนละห้าพัน จุ๊บ จุ๊บโอเค ปั๊บนิวผมโหดมาก
โอ้
ไปฟรับนิวโจมตี vanguard อยู่ที่ ตัวมันเองปกติคือ สามหมื่นสามพัน boost ด้วยสวอลเลอร์เป็น สี่หมื่นหนึ่งพัน สวอลเลอร์เห็นสองครั้งเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน สอง critical
โอ้เมื่อกี้
แรงมาก
รุนแรงมากโยกเลย
โยกเลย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 
<laughs> รุนแรงมากรุนแรงมาก
พลังโจมตีขั้นแรง พลังแห่งนรก
มา ต้องลองเสี่ยงดู no guard
เฮ้ย no guard สองขี้ตาย
เอ้ยสองขีดตายนะ
first check นี่ดอก
นอโอเคนอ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 น
พลังให้ Expeller จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเค
Second check ครับ Draw
โอ้โห
Double draw
ดับเบิลดอ
ดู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  พลังให้ฟรับนิวและจั่วการ์ดอีกหนึ่งใบ ครับผมสอง damage
โอเคเป็นสองแต้มใช้กระผมไปแรกเป็นเอ็กซ์เพกต้าไอสองคิดคอฟิกเกอร์พลังให้บรรยากาศ
ว้าวยังคิดว่ายังไม่จบนะพี่ skill ทำงาน
เอ้ย
Counter Blast สองของฟับนิว soul เกตของการ์ดใน soul ที่เป็น Dark State รวมกัน สิบสามบาทเท่ากับ สิบสาม หรือมากกว่า stand ตัวเองได้ลบหนึ่ง
อุ้ย
แล้วก็อัดอีกรอบพี่ อีกรอบ
เฮ้ย perfect guard
สี่ อุ้ย
ทิ้งเอสเปเดียไป
สี่หมื่นสามเป็นรถ perfect guard โอ้ยแต่มือพี่เหลือนิดเดียวแล้วกันผมไม่ได้หรอกได้คิ
ใช่ไหม
ฟอน
นั่น
เอ้ยโอ้แรงอยู่ดี
ฟอน แถวหน้าพลังเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหมื่น Expeller โจมตี vanguard สามหมื่น skill ของ Expeller เมื่อโจมตี soul charge เอ๊ะอีจี
อ่าใช่ชาพีจีแล้ว
จากนั้นสวอลเลอร์ที่เห็นก็บวกอีกห้าพัน
โอ้โห
สวอลเลอร์คนนี้เท่ากับเห็นสามครั้ง หาเลขสามไม่เจอเปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูป
ขอโทษ
ตียี่สิบมันหายาก
เออ
สามหมื่น vanguard ครับผม
สามหมื่นที่มันการอ่าอีกข้างตีเท่าไหร่ตอนนี้
อีกข้างมี front trigger เป็น สิบแปด บวกกับอีกเห็น สาม ครั้งเท่ากับบวก หมื่นห้าพัน เป็น สามหมื่นสามพัน
โอ้
เป็น
มา no guard เลยเช็ค อ่า
โจมตีใส่ vanguard
เฮ้ยไม่ยอม perfect guard
เฮ้ย
ทิ้งเอสเปเดียไปเลย
ถ้างั้นก็จบ turn โอ้โหพลังแห่งนรก
เฮ้ยยังอยู่ได้อยู่ได้ขอเดินจัว
ยังจะรอด
เฮ้ย เออถ้าเธอนี้ก็ปิดไม่ได้กูก็ไม่รอดละ
เอา มีกระปิจัดปิดได้เปล่า
เฮ้ยมือมือกินอะไรมือกินอะไร
มือละครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าใบ
มือเยอะจังวะไป persona อะไรจัว
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวแปลกๆเดี๋ยวแปลกๆไม่ใช่หมาเห
โห
ใช่ไม่ใช่ว่าหาไม่มีในมือ
รอ
เฮ้ยไม่เป็นไร skill ดอกของเนวาน่าครับผมทิ้งหนึ่งใบไม่มีคาร์บาลืมไป เอ่อคอทริกสตาร์ลงมาอ่า
จะยิงแดมซะละ
แล้วก็โอเดสครับผม
ไปอารุกศึก
เขา ขอ ตัวเทพไปแรก
เห็นจริงป่ะ
ไปสอง
อืมเทพจริงเชื่อละ
อืม
จะฝ่ามือผม
กูกูตายกูว่ากูตายแล้วล่ะ
นี่จะฝ่าผมไปแล้วฝ่าพลังแห่งนรก
เฮ้ยเอาไปดิ
เอาละ
มากูมีเท่าไหร่กูตีเท่านั้นแหละไปสองหมื่นสาม skill หนึ่ง counter blast unit ทั้งหมดที่เป็นอ่าตัวเองกับ unit ทั้งหมดที่มีที่มีความสามารถโอเปเรสบวกอีกหมื่นหนึ่ง จะเป็นสามหมื่นสามให้มันกัด
หมื่นสาม ไม่ชอบ perfect guard
เฮ้ย
ทิ้งเป็นสตรีมแบทเทอร์กุนกุรามและการโจมตีไร้ผล
เฮ้ยโนอาโนอาโน
เฮ้ย เฮ้ยโน โอ้ มา
มา
มาเช็ค second check front trigger โอเคยังยังได้ยังได้อยู่ได้อยู่ฐานะแปดหมื่น
เฮ้ย มา
โอเคอันนี้จะเป็นเดี๋ยวนะสองหมื่นสามไปสามหมื่นสามที่ vanguard
ไม่ป้องกัน damage check heal trigger ยังไม่ได้
จะฮิวอีกเหรอ
ไม่ได้พลังไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ได้
อืมโอเคนี่จะเป็นเดี๋ยวนะ ห้ายี่สิบห้าสามสิบห้าบวกอีกแปดเป็นสี่สิบสามที่ vanguard
สี่สิบสามทางนี้ผมเป็น สองหมื่นสามพัน เพราะฉะนั้นก็
ขอสองหมื่นห้าพอละ
ป้องกัน Slasher กับโรดี้ชิวห้าพันเป็น
โอ้โห
สี่หมื่นแปดพัน ผ่าน ที่เราโดนพลังแห่งนรก
ได้ได้เดี๋ยว นอนมา
เข้า turn จั่ว skill ของฟาร์มนิวครับผมเริ่มต้นเป็น phase retire เลยกลับมาหนึ่งใบพี่พี่เลือกเลย
อืมไป
อ่า retire จากนั้นผมขอเลือกเอามือหนึ่งใบเข้า soul charge อะไรบอบูด
มันมาได้ไงวะ
จั่วหนึ่งเฮ้ยโอ้โหสุดยอดมือ ขอผมสตีฟบัตเลอร์กุนกุราม skill ของกุนกุราม soul charge หนึ่งใบ จากนั้นก็อีกเอ้ยไม่ใช่ Expeller Smaller สองใบพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน
สตาร์ลอร์ด
ไม่ใช่
เฮ้ย
ยังบินไม่ได้เดี๋ยวบินได้เดี๋ยวเป็นแน่
อ่า
เอออะไรนะทา
จากนั้น skill ของคุณคุณราม
ทาเต้นกับอีกฝ่ายวะเออเออเออ
skill ของคุณคุณอาร์มครับผม soul blast สามใบตี soul trigger ให้หมดเลย
โฟลเตอร์หมด
ถ้าทำแล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบ พี่ห้า dam แล้วผมต้องปิดละ ออเดอร์การ soul charge สอง
โอ้ชาร์จอีกสอง
วิญญาณของพี่น้อง
วิญญาณของพี่น้องจะสถิตอยู่กับพวกเจ้าจากนั้นพลังเพิ่มขึ้นเป็นคนอีกหมื่น
แล้วพี่น้อง my my brother soul
บรัตเตอร์โซ ฟาร์มนิวก็เห็นพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นแบบหนึ่งคิ
เอ้ย
โซมีเป็นอะไรบ้าง ไม่กดไม่ได้
กดไม่ได้
ไม่กดไม่ได้
กดไม่ได้
ไปเลยฟาร์มนิวโจมตีมันการ์ด
เฮ้ยเท่าไหร่
base ตัวเองอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน boost ด้วย แปดพัน เป็น สามหมื่นหนึ่งพัน เห็นทั้งหมดสามครั้งเป็น สี่หมื่นหกพัน
สี่หมื่นหก
เลขไม่กลมเลย
เรียนไม่โกงเหรอ
เลขไม่กลมเลย
อี เดี๋ยวนะ
ไม่เห็นลงท้ายด้วยเลขสามหรือเลขแปดเลย
ไม่กลมเลย
เอ้ย กูเชื่อมั่นในคีเอ้ยกูเชื่อมั่นในฮิวกูเชื่อมั่นในโอเวอร์ไหม
ต้องตั้งสองคู่ต้องสองใบเลยนะ
ต้องต่อกูต้องต่อกู มาโนการ์ด
งั้นผมให้พี่หาเพิ่มอีกใบดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ยไม่มี
ไม่มี
มา เออเช็คมาเลย คีเออ
โอ้
ต้านทานพลังแห่งลบไม่ได้
เอาล่ะมาหากูอยู่ไหน
เนี่ย
มาหากัน
หาก่อนหาก่อนหาก่อน
มาอยู่ใต้เด็กกันหนึ่งเลย เอ่อ ผมแม่งอยู่กลางเด็กอีกสองใบสามใบ สัตว์มันอยู่ไปไม่อยู่ไปต่อไป
เพราะพี่ยัง burn กองไม่พอเพราะคุณยัง burn กองไม่พอไง
ใช่เบิร์นกองแล้วเหรอ
คุณยัง burn กองไม่เพียงพอ burn ผม
เบิร์นกองแล้ว
ผม burn ได้อะไรวอล มีอะไรวอลใน deck ด้วย
โอเคครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการไฟใกล้เสียในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งผู้ชนะเนี่ยก็เป็น
อ่า
The Ghost Fafnir นะครับผมอีกแล้ว <laughs> The Ghost Fafnir นะฮะ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นท็อปท็อปเดียวไม่มามืดอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ ชื่นชอบเนี่ยก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้าแชร์ไปในแหล่งอื่นเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ก็จะดีมากๆเลยนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ก็พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ